อีกเลย แต่จงตัดสินใจเสียดีกว่า ว่าจะไม่วางสิ่งซึ่งทำให้สะดุดหรือสิ่งกีดขวางทางของพี่น้อง ข้าพเจ้ารู้และปลงใจเชื่อเป็นแน่ในองค์พระเยซูเจ้าว่า ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นมลทินในตัวเองเลย แต่ถ้าผู้ใดถือว่าสิ่งใดเป็นมลทิน สิ่งนั้นก็เป็นมลทินสำหรับคนนั้น ถ้าพี่น้องของท่านไม่สบายใจเพราะอาหารที่ท่านกิน ท่านก็ไม่ได้ประพฤติตามทางแห่งความรักเสียแล้ว พระคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อผู้ใด ก็อย่าให้ผู้นั้นพินาศเพราะอาหารที่ท่านกินเลย ค่ะ มอบเวลาให้พี่พิมพ์ต่อค่ะ
ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับพระคำของพระเจ้าตอนนี้นะคะ ในข้อสิบสามคำว่าดังนั้นนะคะ เป็นคำสรุปตั้งแต่ ต้นของเรื่องมาจนถึง สรุปได้ว่าเขาจะตัดสินใจทางไหนเขาจะเลือกอย่างไรนะคะเราได้เรียนรู้ถึงสังคมคริสเตียนที่มีทั้งผู้อ่อนแอในความเชื่อและมี ผู้ที่เข้มแข็งในความเชื่อเราได้เรียนรู้ถึงสังคมคริสตจักรที่มีทั้งผู้อ่อนแอในความเชื่อและมือและมีผู้ที่เข้มแข็งในความเชื่อแตกต่างยิ้ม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 ซึ่งเป็นความแตกต่างกันทางความคิดนะและอาจารย์เปาโลก็ได้สอนให้ทุกคนรู้ว่าผู้เชื่อนั้นเป็นขององค์พระเยซูคริสต์และการมีชีวิตอยู่หรือตายก็เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าและวันพิพากษาค่ะและเมื่อวันพิพากษามาถึงทุกคนก็ต้องยืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์เพื่อจะต้องรายงานเรื่องราวของตนเองให้กับพระเจ้า ใครจะถูกลงโทษหรือใครจะรับบำเหน็จรางวัลและคำว่าดังนั้นจึงเป็นข้อสรุปว่าเราควรจะตัดสินใจทำอย่างไรและวันนี้พิมก็ให้ชื่อเรื่องว่าจิตสำนึกของผู้รอดแล้วนะคะคริสเตียนผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วควรมีจิตสำนึกอย่างไรที่จะ ที่จะส่งผลที่ดีต่ออุปนิสัยและก็พฤติกรรมที่ดีในคริสตจักรในสังคมครอบครัวของพระเจ้านะคะข้อพระคัมภีร์ ทั้งสามข้อนะคะก็มีอยู่สามประการด้วยกันนะคะแล้วก็ในข้อที่หนึ่งที่ได้ก็คือหนึ่งเราอย่ากล่าวโทษ กันและกันอีกเลยนะคะสองจงยึดหลักขององค์พระผู้เป็นเจ้าไม่มีสิ่งใดมลทินในตัวของมันเองเลย และสามด้วยความประพฤติในทางแห่งความรัก นะคะขอบคุณพระเจ้า ในข้อสิบสามบอกว่าดังนั้นเราอย่ากล่าวโทษกัน กันอีกเลยแต่จงตัดสินใจเสียดีกว่าว่าจะไม่วางสิ่งที่ เราอย่ากล่าวโทษกันและกันอีกเลย ตรงนี้จิตสำนึกของผู้ที่รอดแล้วนะคะ เราควรฝึกฝนวินัยในเรื่องปาก เรื่องความผิดความบาป องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงสิ้นพระชนม์บนกางเขนเพื่อบาปของเราแล้ว บาปหลักที่ทำให้เรา คนต้องตกในนรกหรือพินาศนั้นทรงยกหมดแล้ว เมื่อผู้นั้นเชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์เจ้า ส่วนความผิดเล็กๆน้อยๆที่เขาติดอยู่นั้น เขายังต้องการวันเวลาโอกาสและการ ทรงสร้างใหม่ให้เขาเจริญเติบโตในความเชื่อในพระเจ้า พฤติกรรมของเขานะคะ จะเปลี่ยนไปในฐานะพี่น้องคริสเตียนด้วยกันเราไม่ควรจะมากล่าวโทษ กันอีกเลย ในทางที่ถูกต้องเราต้องตัดสินใจว่าจะไม่ใช้ปากของเรากล่าวโทษความผิดพี่น้องอีกเลยนะคะ แต่เราควรหนุนใจพี่น้องให้เข้าใกล้พระเจ้าให้ยึดหลักพระคำพระเจ้าเป็นความหวังใจปลุกใจกันและกันให้มีความรักและทำความดีที่เขาจะไม่ขาดการสามัคคีธรรมให้กำลังใจแก่กันและกันเราได้เรียนรู้ว่าจิตใจของคนเราจะอ่อนนุ่มเป็นดินดีและได้รับการไถ่พรวนพร้อม เพาะปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความเชื่อเมื่อเราเข้าใกล้พระเจ้าได้พระวจนะได้นมัสการอย่างใกล้ชิดได้อธิษฐานอย่างมีความเชื่อความหวังนะคะ และในทาง ตรงกันข้าม ถ้าเราใช้ปากของเรากล่าวโทษความผิดของเขาก็ส่งผล นะคะถึงความเชื่อเขาอาจจะอ่อนแอลงการกล่าวโทษก็เป็นเครื่องกีดขวางเป็นสิ่งที่ทำให้เขาสะดุดถ้าขยายใหญ่โตนะคะเขาก็อาจจะละทิ้งความเชื่อปฏิเสธพระเจ้าได้ นั้นให้เรามาฝึกวินัยปากของเราว่าจะไม่กล่าวโทษกันและกันอีกเลยนะคะที่จะเป็นจิตสำนึกของผู้ที่รอดแล้วนะคะแล้วก็ในข้อที่ว่าข้าพเจ้ารู้และปลงใจเชื่อเป็นแน่ใน สองนี้นะคะ จงยึดจงยึดหลักขององค์พระผู้เป็นเจ้าไม่มีสิ่งใดมลทินในตัวของมันเองเลย จิตสำนึกของผู้รอดแล้วควรฝึกฝนวินัยในด้านความคิดฝึกความคิดคิดอย่างองค์พระผู้เป็นเจ้า คิดตามพระคำ นะคะคิด ตามคำสอนของพระองค์ผู้สูงสุดซึ่งพระคำของพระองค์นั้นเป็นคำแห่งอันทรงชีวิตคำแห่งความจริง มั่นคงไม่คลอนแคลนสัตย์ซื่อเป็นไปตามนั้นนะคะในมาระโกบทที่เจ็ดข้อ สิบเก้าถึงยี่สิบ พระเยซูคริสต์นะคะตรัสเป็นคำประกาศเป็นคำเดียวกับที่อาจารย์เปาโลเอามา เอามากล่าวอ้างนะคะก็คือว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นมลทินในตัวของมันเลยคำว่าเป็นมลทินนะในมาระโกบทที่เจ็ดพระเยซูได้แก้ความเข้าใจของพวกยิวเรื่องการเป็นมลทินปกติพวกเขาเชื่อว่าเป็นมลทินเพราะการละเมิดภายนอกแต่พระเยซูทรงบอกความจริงว่าการเป็นมลทินเกิดมาจาก ใจที่ไม่สะอาดการสามัคคีธรรมกับพระเจ้าไม่ถูกขัดขัดขวางโดยมือไม่สะอาดหรืออาหารที่มลทินแต่โดยบาปที่เขาละทิ้ง ความเชื่อนะคะ ในกิจการบทที่สิบข้อสิบห้ากล่าวว่าพระเจ้าทรงชำระแล้วพระเยซูได้ให้หลักการเพื่อล้มเลิกข้อห้ามเรื่องอาหารสะอาดและเป็นมลทินแล้วพระเยซูผู้เป็นหลักยึดของเราได้ล้มเลิกบัญญัติข้อยุ่มยิ้มเหล่านี้แล้วและทรงประกาศว่า ไม่มีอาหารใดเป็นมลทินในตัวของมันเองเลยทุกสิ่งที่พระเจ้า สร้างนั้นดีถ้าเรารับด้วยการขอบพระคุณก็ไม่ห้ามเลยสักสิ่งเดียวนะคะแต่ก็ยังมีบางคนที่ถือว่าสิ่งใดเป็นมลทินสิ่งนั้นก็เป็นมลทินสำหรับ ตัวคนคนนั้นเองนะคะก็ไม่เกี่ยวกับเรานะคะ จะเห็นว่า เราไม่สามารถบอกได้ว่าบาปเป็นเพียงเรื่องความคิดเห็นหรือจิตสำนึกนะคะแต่พระธรรมตอนนี้อาจารย์เปาโลไม่ได้กำลังพูดถึงความประพฤติที่เป็นบาปอย่างชัดเจนตามพระคัมภีร์แต่กำลังพูดถึงความประพฤติที่คริสเตียนคิดเห็นต่างกันและต่างเชื่อมั่นว่าที่ตนคิดนั้นถูกต้อง เมื่อเราเกี่ยวข้องเรื่องแบบนี้จิตสำนึกของผู้ที่ รอดแล้วควรยึดหลักขององค์พระผู้เป็นเจ้าว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นมลทินในตัวเองเลยนะคะแล้วก็ในข้อ ที่บอกว่าถ้าพี่น้องท่านไม่สบายใจเพราะอาหารที่ค่ะข้อที่สามนะคะข้อที่สามนะคะ ก็บอกความรักเป็นกุญแจสำคัญในการหาข้อสรุปของการโต้แย้งของพี่น้องทุกสิ่งที่เรา คิด พูดตัดสินใจและทำ อยู่บนพื้นฐานความรักไหมความรักเป็นทางดีที่สุดที่พระเจ้าให้เราทุกอวัยวะทำงานประสานกันเป็นน้ำหนึ่ง ใจเดียวกันอย่างมีกำลังใจ ก็เพราะว่ามีความรักเป็นเส้นเอ็นที่เชื่อมประสาน นะคะเราประกาศเพราะรักเราใช้ของประทานเพราะรัก พระเจ้าพระบิดาทรงรักไม่ต้องการให้ใครพินาศสักคนจึงประทานพระเยซูพระคริสต์ยอมทุกทรมานสิ้นพระชนม์บนกางเขนก็ด้วยรักและความรักของพระเจ้าก็หลั่งสู่จิตใจของเราโดยพระวิญญาณแห่งความรักนะคะเมื่อพี่น้องของเราไม่สบายใจ ที่ ในอาหารที่เรากิน เรายอมที่จะไม่ทานหรือเว้นเสียได้ไหม ความรักทนได้ทุกอย่าง เชื่อในส่วนดี มีความหวังที่ดีเสมอ อย่าให้ผู้ที่อ่อนแอสะดุด เพียงเพราะอาหารที่เรากิน พระเยซูคริสต์ทรงเห็นพี่น้องที่อ่อนแอก็มีคุณค่ามากจนยอมตายเพื่อเขา ดังนั้นคริสเตียนที่เข้มแข็งก็ควรเต็มใจที่จะปรับพฤติกรรมของตน เพื่อเห็นแก่พี่น้อง เหล่านั้นนะครับ ความประพฤติในในทางแห่งความรักก็จึงเป็นจิตสำนึกที่รอดแล้วของผู้ที่เชื่อวางใจในพระเจ้านะคะ ในองค์พระเยซูคริสต์เราทุกคนพบความรอดแล้วและการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา เราควรที่จะฝึกฝนวินัย ปากที่ไม่กล่าวโทษใครเลยนะคะ ความคิดที่ยึดหลักขององค์พระผู้เป็นเจ้า หัวใจที่มีความรัก เพื่อการตัดสินใจของเรานั้นจะส่งผลถึงอุปนิสัยที่ดีความประพฤติ ที่ดีที่มาจากจิตสำนึกที่ได้รับความรอดแล้วนะคะและในพระธรรมโรมบทที่ สิบสี่ ข้อ สิบสามถึงสิบห้า สิ่งที่พระเจ้าตรัส กับพิมพ์ก็คือพิมพันธ์นะคะ คนที่จะฝึกจิตสำนึกที่รอดแล้วโดยหนึ่งพิมพันธ์ แอล หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะคะ พิมพันธ์อย่ากล่าวโทษ ใครเลยนะคะ กันและกันเลย แล้วก็ แอล หนึ่ง ข้อที่สอง ก็พิมพันธ์จงยึดหลักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่มีสิ่งใดเป็นมลทินในตัวของมันเองเลย และ แอล หนึ่ง ข้อที่สาม พิมพันธ์ควรจะต้องมีความประพฤติที่อยู่ในทางแห่งความรัก ค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ ขอบคุณพระเจ้า
อาเมนฮาเลลูยาเป็นความตื่นเต้นของผู้แบ่งปันนะคะร่วมกันนะคะกับเราด้วยนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะเราก็ได้ความ ครบถ้วนและบริบูรณ์นะคะโดยการแบ่งปันสามข้อด้วยกันนะคะขอบคุณพระเจ้าจิตสำนึกของผู้ที่รอดแล้วเชื่อว่าพี่น้องได้รับพระพรนะคะจากการจดจ่อร่วมกันค่ะช่วงเวลาสุดท้ายนะคะขอมอบเวลาให้กับอาจารย์เชิดชูเกียรตินะคะนำเราอธิษฐานและขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ปลุกรุ่งอรุณวันนี้ค่ะ
ครับขอพระเจ้าอวยพรอังพี่พิมพ์นะครับและพี่น้องทุกท่าน นะครับบริบทนี้ก็พูดถึงแสดงความรักความรักต้องแสดงออกนะครับทั้งคำพูดและพฤติกรรม ต่อพี่น้อง โดยเฉพาะความคิดที่มีความแตกต่างกัน นะครับให้เสรีภาพแก่ แก่แต่ละคน นะครับความคิดของแต่ละคนเราต้องเคารพความคิดเห็นของแต่ละคน อย่าไปตำหนิต่อว่า นะครับในเรื่องปลีกย่อยต่างๆนะครับโดยเฉพาะโรมสิบสี่ข้อสิบสามถึงสิบ ห้าพูดถึงเรื่องอาหาร บางท่านคนยิวก็มองมองว่าเป็นมลทิน คนต่างชาติบอกว่าไม่เป็นมลทิน นะครับโดยสรุปก็คือเห็นแก่พี่น้อง นะครับเพราะประสบการณ์ของคนแต่ละคนแตกต่างกัน นะครับคนยิวเคยถือธรรมบัญญัติคนต่างชาติกินทุกอย่าง สรุปก็คือคิดถึงประโยชน์ของคนอื่นมากกว่าของตน ไม่เป็นเหตุให้สะดุดสาธุการในพระบิดาเจ้าผู้สูงสุดขอบคุณพระนามของพระบิดาเจ้า อวยพรแก่พี่น้องที่นี่ทุกท่านที่แสวงหาพระนามของของเราสิ่งที่ขาดแคลนแต่คนที่แสวงหาพระจะไม่ขาดของดีได้แดงสิ้นอวยพรแก่นิชนสาวที่เรียนผู้ที่รับใช้และผู้ที่ประกอบอาชีพทุกสาขาอาชีพรับการอวยพรซึ่งมาจากพระนามของพระองค์และขอพระเจ้าได้ทรงโปรดทวีพระพรแก่พี่น้องทุกท่านที่นี่และจบที่สดุดีบทที่ห้าสิบเจ็ดข้อสองกล่าวว่า ต่อพระเจ้าผู้ทรงกระทำให้สำเร็จเพื่อข้าในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมนฮาเลลูยา